จอยกับยูฟันมา
จะไปแจ้งความกับตำรวจไหมฮะ
ไม่แจ้งความเพราะว่า
กราบเรียนท่านประชาชนและสื่อมวลชนในภายหลัง นะ ในวันนี้ ผม และทีมงาน อยากจะชี้แจงผ่านสื่อมวลชนว่า ทางท่านประธานดาโต๊ะ แดเนียลเต ฝากบอกผ่านมันมาทางฝ่ายกฎหมาย เพื่อเรียนชี้แจงต่อสมาชิกทุกท่านว่า ขอให้ทุกท่านอดทน อย่ากระทำการใดๆอันเป็นการละเมิดกฎหมาย และขอให้เชื่อมั่น ในบริษัท ว่าธุรกิจของบริษัท ทำโดยสุจริต ไม่ได้มีเจตนาแอบแฝง ทางดาโต๊ะ มีความรักในประเทศไทย อยากให้ประเทศไทย เจริญก้าวหน้า มีการแข่งขันธุรกิจแบบนวัตกรรมใหม่ ที่สามารถแข่งขันธุรกิจกับทั่วโลกได้ เรื่องธุรกิจนี้ เป็นนวัตกรรมใหม่ ที่มีการเริ่มทำธุรกิจกันมา ไม่นาน ซึ่งธุรกิจ เช่นเดียวกันนี้ มีการ ทำกันหลายสิบประเทศเกือบทั่วโลก มิใช่ทำในประเทศไทยเพียงประเทศเดียว ดังนั้น ทางบริษัทยูฟันเนี่ย จึงมีความประสงค์ที่อยากจะให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบ รวมทั้งต้องการที่จะชี้แจงให้เจ้าที่ ได้ทราบว่า ความจริงมันเป็นอย่างไร และขอโอกาส ให้ทางเจ้าที่ของรัฐซึ่งเป็นผู้ใช้กฎหมาย ได้ให้โอกาส รับฟังข้อเท็จจริง ก่อนที่จะมีการแจ้งข้อกล่าวหา หรือก่อนที่จะดำเนินการ ตามกระบวนการของกฎหมาย ซึ่งข้อหาฐานความผิด ตามที่แจ้งข้อกล่าวหา เป็นเรื่องที่กฎหมาย ในฐานะเป็นนักกฎหมายและเป็นที่ปรึกษาที่จะต้องมาดูแลแก้ไขปัญหาต่อไป ก็จะดำเนินการตรวจสอบ ขั้นตอนดำเนินการกระบวนการต่างๆของการดำเนินคดี รวมทั้งการแก้ไขปัญหา เพื่อให้เกิด ความเป็นธรรม กับบริษัทและสมาชิก ซึ่งขณะนี้ ผู้ที่ไม่รู้ความจริง ต่างเข้าใจไปต่างๆนานา ดังนั้น หลังจากนี้ไป หากท่านสื่อมวลชนมีข้อสงสัยหรืออยากจะทราบข้อเท็จจริงอย่างไร ขอให้ทราบผ่านทางผม นายเจษฎาจันดี ซึ่งเป็นทนายความผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทยูฟันสโตร์จำกัด นะครับขอบคุณครับ ท่านมีคำถามเชิญเลยครับ